สนับสนุนโดยลูกชิ้นเนื้อโกเด้งและลูกชิ้นหมูโฮเด้ง สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ผิวดูดีมีออร่า ยอดขายอันดับหนึ่ง ห้าปีซ้อน ดีมอลต์ผลิตภัณฑ์นม ยู เอช ที รสมอลต์ช็อกโกแลต
คุณผู้ชมครับกลับมาครับทุ่ม ยี่สิบเก้า นาทีวันนี้ไม่มีเรื่องหนึ่งนะฮะที่เรากำลังตามอยู่และตอนแรกเรานึกว่าจบไปก็คืออยู่ที่อ่างทองชื่อว่าคุณสมานขอสงวนนามสกุลก็แล้วกันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะโดยเบื้องต้นเขาเป็นสมาชิกสภาเทศบาลแห่งหนึ่งคุณสมานมันมีภาพแกเขย่าไฮโลอยู่แล้วเป็นการเขย่าไฮโลเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าเป็นงานศพด้วยเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ อืม
ตรงบริเวณทุ่งนาหมู่สิบเอ็ดตำบลแสวงหาจังหวัดอ่างทองหลัง